Coming soon.
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะ ถึงเวลาที่เรากลับมาอัปเดตความเคลื่อนไหวกันอีกแล้วนะคะ ในรายการ Coming Soon พร้อมกับน้ำกัญญ์กุลณัชปัญญากิตินันท์ค่ะ ช่วงนี้นะคะอากาศ so hot มาก ๆ เลยนะคะ เป็นหน้าฝนที่เรียกได้ว่าร้อนกว่าหน้าร้อนที่ผ่านมาซะอีกนะคะ อากาศแบบนี้ค่ะทำให้นึกถึงการได้ออกไปดูหนังที่โรงภาพยนตร์เลยแหละค่ะ หนังดีๆสักเรื่องกับแอร์เย็นแบบฉ่ำๆพร้อมกับป๊อปคอร์นถังใหญ่ ๆ นะคะ ความสุขเล็กๆน้อยๆที่ทำได้ง่าย ๆ แต่สำหรับตอนนี้การทำแบบนั้นเนี่ยดูยากขึ้นไปเลยซะงั้นนะคะ แต่เอาเป็นว่าค่ะมาอัปเดตตารางหนังกันก่อนดีกว่า ถ้าหากโรงหนังเปิดเมื่อไหร่ หนังพวกนี้ก็คงจะได้ทยอยดูกันอย่างแน่นอนนะคะ ว่าแต่จะมีเรื่องอะไรกันบ้างนั้นไปดูพร้อม ๆ กันเลยค่ะ
Coming soon.
กำลังจะเตรียมเข้าฉายกันแล้วนะคะ กับหนังที่ตอนดูแล้วเราอึดอัดอึดอัดยุบยับกันแบบสุดๆ แล้วพอมีภาคต่อนะคะ หลายคนก็ยังรอดูกันแบบสุดๆ อีกเช่นเดียวกันค่ะ กับ A Quiet Place Part 2 ซึ่งเป็นเหตุการณ์ต่อเนื่องจากภาคที่แล้วเลยนะคะ หลังจากที่เกิดเหตุการณ์สยองที่บ้านของครอบครัวแอบบอตทำให้พวกเขาทั้งหมดนะคะ ต้องออกเดินทางผจญภัยสู่โลกภายนอกที่เต็มไปด้วยอันตรายและความตายอยู่รอบๆตัว พวกเขาต้องพยายามเอาตัวรอดแม้ว่าจะต้องตกอยู่ในดินแดนที่พวกเขานั้นไม่คุ้นเคย และมีหนำซ้ำนะคะพวกเขายังพบอีกว่าไม่ได้มีแค่สัตว์ประหลาดอย่างเดียวเท่านั้นที่กำลังคุกคามพวกเขาอยู่ แต่จะเป็นอะไรต้องรอไปดูกันนะคะใน A Quiet Place Part 2 ดินแดนไร้เสียง 2 ค่ะ A Quiet Place Part 2 ดินแดนไร้เสียง 2 นำแสดงโดยเอมิลี่ บลันต์ คิลเลียน เมอร์ฟี โนอาจูฟ และไจมอน ฮุนซู กำกับการแสดงโดยจอห์น คราซินสกี้ เริ่มฉายเร็วๆนี้ค่ะ หนังเรื่องนี้นะคะน้ำพูดไปหลายรอบแล้วเหมือนกันค่ะ แต่ก็ยังไม่ได้เข้าฉายสักทีนะคะ ซึ่งครั้งนี้เองก็ด้วยค่ะ น้ำก็ยังไม่ได้มั่นใจนะคะ ว่าตอนที่เราออกอากาศรายการกันอยู่เนี่ยโรงหนังจะได้เปิดหรือเปล่านะคะ แต่เอาเป็นว่าถ้าเปิดก็จะได้ดูกันแน่นอนนะคะสำหรับ Fast and Furious 9 เรื่องราวของสองพี่น้องดอมกับเจคอบค่ะ ที่ต้องมาต่อสู้กันเพราะว่าต่างคนต่างก็มีเป้าหมายเป็นของตัวเอง แล้ววันนี้ค่ะนอกจากน้ำจะเอาตัวอย่างมาให้ได้ดูกันแล้วนะคะ น้ำยังมีสกู๊ปพิเศษอีก 2 ตัวเลยแหละค่ะ ที่อยากให้คุณผู้ชมนะคะได้ดูกันสำหรับ Dom Story และ Original Special Clip ใน Fast and Furious 9 เร็วแรงทะลุนรก 9 ค่ะ
I spent my entire life in your shadow. And now, you spend the rest of yours living in mine.
Really? Duct tape? You acting like we on our way to Home Depot. Punch it! No, I don't want to die!
Fast and Furious 9 เร็วแรงทะลุนรก 9 นำแสดงโดยวินดีเซล จอห์นซีนา มิเชล โรดริเกรส และชาริสเตอรอน กำกับการแสดงโดยจัสติน ลิน เลื่อนฉาย 30 มิถุนายนนี้ค่ะ คุณผู้ชมคะ ถ้าหากว่าคุณผู้ชมสามารถเขียนนิยายแล้วมันส่งผลจริงๆในโลกแห่งความเป็นจริง คุณผู้ชมจะเขียนอะไรคะน้ำเชื่อว่าทุกคนนะคะก็คงจะมีเรื่องที่อยากเขียนกันอย่างแน่นอนค่ะ แต่โชคร้ายกันซะหน่อยนะคะ เพราะว่าเรื่องแบบนั้นไม่มีทางเกิดขึ้นกับเราอย่างแน่นอนค่ะ แต่สำหรับนักเขียนหนุ่มลู่คงเหวินนะคะ เขาสามารถทำได้ค่ะ แต่ความสามารถของเขาในครั้งนี้ดูเหมือนว่าจะไม่ได้สร้างประโยชน์ให้กับเขาสักเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าตอนนี้เขากำลังตกที่นั่งลำบาก เมื่อมีคนตามไล่และต้องการกำจัดเขา เขาก็เลยต้องหาทางเอาตัวรอด และหาคำตอบกับเหตุการณ์ในครั้งนี้ให้ได้ค่ะ ใน A Writer's Odyssey จอมยุทธทะลุภพค่ะ A Writer's Odyssey จอมยุทธทะลุภพนำแสดงโดยเหลยเจียอิน หยางมี่ กู่จินเฟย และตงจือเจียน กำกับการแสดงโดยลู่หยาง เริ่มฉายเร็วๆนี้ค่ะ เชื่อว่าหลายคนนะคะน่าจะเคยเจอเรื่องแย่ๆมาจนฝังใจ ซึ่งหันหน้าเจ้าหน้าที่ดับเพลิง Smoke Jumper หรือว่าหน่วยดับไฟป่าทางอากาศเอง ก็มีปมอยู่ในใจเช่นเดียวกันนะคะ หลังจากที่เธอนั้นต้องเจอกับเหตุการณ์การสูญเสียเพื่อนร่วมงานในขณะปฏิบัติหน้าที่ และในขณะเดียวกันนั่นเองนะคะก็มีเหตุการณ์บางอย่างเกิดขึ้นทำให้เธอที่กำลังจมดิ่งอยู่กับตัวเอง ต้องลุกขึ้นมาเพื่อทำอะไรบางอย่าง ซึ่งในตอนนั้นเองค่ะเธอก็ไม่ได้คิดอะไรมากนะคะ แต่เมื่อเธอได้ยื่นมือเข้าไปแล้ว เธอจึงได้รู้ว่ากำลังจะต้องเผชิญกับสิ่งที่ใหญ่เกินตัวอยู่ แต่เธอนั้นจะไม่ยอมแพ้เด็ดขาดค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะเราก็มีสกู๊ปพิเศษมาฝากคุณผู้ชมกันด้วยค่ะ จะเป็นยังไงนั้นไปดูกันได้เลยค่ะใน Those Who Wish Me Dead ใครสั่งเก็บตายค่ะ Those Who Wish Me Dead ใครสั่งเก็บตายนำแสดงโดยแองเจลิน่า โจลี ฟิล ลิตเทิล นิโคลัส ฮอลต์ และเอเดน กิลเลน กำกับการแสดงโดยเทเลอร์ เชริแดน เริ่มฉายเร็วๆนี้ค่ะ
Coming soon.
ส่วนเรื่องนี้นะคะเขาบอกกันว่าเป็นเสมือนจอห์นวิกเวอร์ชันผู้หญิงเลยแหละค่ะ ว่ากันด้วยเรื่องของเอวายอดมือสังหารหญิงที่ต้องเจอกับปัญหา หลังจากที่เธอนั้นขัดคำสั่งเจ้านายที่ให้เธอไปฆ่าเด็ก 8 ขวบค่ะ เธอก็เลยต้องหนีหัวซุกหัวซุนนะคะ และก็ต้องไปขอความช่วยเหลือจากแม่ที่เคยทิ้งเธอไปค่ะ แถมยังมีสาวนักฆ่ารุ่นใหญ่อีกนะคะ ที่จะมาช่วยเหลือเธอค่ะ จะบู๊กันมันกระสุนกระจายกันเบอร์ไหน รอดูกันได้นะคะใน Gunpowder Milkshake ซ่าท้านรกค่ะ
One, that is cereal.
It's more complicated than that.
Gunpowder Milkshake ซ่าท้านรกนำแสดงโดยคาเรต กิลแลน ลีน่า เฮดี คาร่า กูจิโน แองเจล่า แบสเซต และมิเชล โยกำกับการแสดงโดยนาวต ปาปูชาโด เริ่มฉายเร็วๆนี้ค่ะ ปรสิตตัวเดียวก็ว่าแย่แล้วนะคะ แต่ในเวนอมภาค 2 นี้ค่ะ เราจะได้เห็นปรสิตถึง 2 ตัวมาปะทะกันค่ะ หลังจากที่ชีวิตของเอ็ดดี้บร็อกนะคะต้องยุ่งเหยิงชวนปวดหัวกับการใช้ชีวิตร่วมกับปรสิตในตัวเขาแล้วนั้น ในภาคนี้ค่ะเขาต้องเตรียมตัวรับมือกับปรสิตจากต่างดาวอีกหนึ่งตัวที่ทั้งโหดและเหี้ยมกว่าตัวแรกมากๆเลยค่ะ มันสิงอยู่ในตัวของฆาตกรโหดโรคจิตคลีตัสคาซาดี ซึ่งถ้าพอจำกันได้นะคะ ตัวละครนี้ค่ะโผล่มาในช่วงท้ายเครดิตของภาคแรกนั่นเอง ซึ่งกำหนดการฉายในบ้านเรานะคะก็ยังไม่แน่นอนค่ะ แต่มาแน่สำหรับ Venom Let There Be Carnage
Stop protecting me?
I am happy to eat, Mrs. Chen.
No, no, you cannot eat, Mrs. Chen. What? Nothing.
Venom Let There Be Carnage นำแสดงโดยทอม ฮาร์ดี วูดดี้ ฮาร์เรสัน มิเชล วิลเลียมส์ และนาโอมิ แฮร์ริส กำกับการแสดงโดยแอนดี้ เซอร์คิส เริ่มฉายเร็วๆนี้ค่ะ
Coming soon.
ผ่านมาครึ่งปีแล้วนะคะ ใครที่เจอเรื่องเครียดในแต่ละวันมาเยอะมาผ่อนคลายกันดีกว่า กับโปรแกรมหนังดีๆจาก 2ID Playlist ค่ะ แล้ววันนี้นะคะน่าจะมีหนังสนุกๆอะไรบ้างมาแนะนำให้คุณผู้ชมได้ดูกันไปดูพร้อมๆกันเลยค่ะ เรื่องแรกกันเลยนะคะ ที่แค่ได้เห็นนางเอกอย่างมิลาโจวิชก็คงปล่อยผ่านไม่ได้แล้วละค่ะ โดยเฉพาะใครที่ชอบหนังแนวแอคชั่นกับเรื่อง Monster Hunter ปี 2020 ค่ะ เป็นเรื่องราวของร้อยโทอาร์เทมิสหัวหน้าทีมฟอลคอนที่พาทีมออกเดินทางตามหาทีมบราโวที่หายไป แต่แล้วทีมของเธอกลับถูกพายุประหลาดพัด และพาไปยังสถานที่แห่งหนึ่งที่มีสัตว์ประหลาดอาศัยอยู่ เธอและเพื่อนๆจะหนีรอดจากเหล่าสัตว์ประหลาดนั้นยังไง ติดตามกันได้เลยค่ะ
Where the hell are we?
That lightning, it hit those markers and it took us somewhere.
และสำหรับใครที่เป็นแฟนสายลับ 007 หรือว่าเจมส์บอนด์นะคะ ทาง 2ID ก็นำมาให้แฟนๆ ได้ชมกันอย่างจุใจเป็นคอลเลกชันถึง 24 เรื่องตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน แต่ไม่ว่าจะเป็นเวอร์ชันไหนนะคะ สายลับ 007 ของเราก็ยังดูหล่อเนียบและเจ้าเสน่ห์ไม่มีเปลี่ยนค่ะ ไปลุ้นกับการทำภารกิจของเขากันได้นะคะทาง True ID ค่ะ สำหรับเรื่องสุดท้ายที่น้ำนำมาแนะนำเป็นหนังแนวแฟนตาซีเนื้อหาเบาๆนะคะกับ The Witches แม่มดของโรลดาวปี 2020 ค่ะ เรื่องราวของเด็กชายคนหนึ่งและเพื่อนๆ ที่ถูกแม่มดหลอกล่อไปยังคฤหาสน์แสนสวย เมื่อพวกเขาไปถึงก็ได้รู้แผนการลับของเหล่าแม่มดทำให้พวกเขาถูกสาปให้กลายเป็นหนู และพวกเขาจะหาทางคลายคำสาปให้ตัวเองกลับคืนร่างเดิมได้หรือไม่ ต้องไปร่วมกันเอาใจช่วยพวกเขากันนะคะ
Rats. We would exterminate the rats.
Why are we mouses?
Mice.
Mice. Whatever.
ยังไงก็ติดตามชมหนังดังหลากหลายแนวได้ทางแอปพลิเคชัน True ID นะคะ เพียงแค่แอปเดียวก็สามารถดูได้ทั้งหนังและรายการต่างๆ ทั้งในและต่างประเทศได้มากมาย ยังไงก็ลองเข้าไปเช็คดูกันเพิ่มเติมได้ค่ะ
Why on earth would I be carrying around a mouse?
ยังไงก็รอติดตามดูกันได้นะคะสำหรับโปรแกรมหนังบ้านเรา เพราะว่าน้ำเองก็ไม่รู้ว่าจะได้เปิดจริง ๆ หรือเปล่านะคะณวันที่เราถ่ายทำกันอยู่เนี่ยยังอยู่ในช่วงครึ่งๆกลางๆกับสถานการณ์ ยังไงก็อยากให้คุณผู้ชมนะคะได้อัปเดตกันก่อนค่ะ ว่าจะมีเรื่องอะไรบ้างที่จะเตรียมเข้าในเร็ววันนี้ แต่ว่าถ้าหากโรงหนังยังไม่เปิดก็เป็นอันเข้าใจกันนะคะว่าเลื่อนอีกอย่างแน่นอนค่ะ กลับมาเจอกลับมาอัปเดตกันเป็นประจำแบบนี้กันได้กับน้ำตามช่องทางเดิมเลยนะคะ กับรายการ Coming Soon ทาง True Vision ช่อง True Insight และช่อง True Movie Hits และกับอีกหนึ่งช่องทางกับ True ID นั่นเองค่ะ แล้วกลับมาเจอกันได้ใหม่เวลาเดิมดีๆ แบบนี้นะคะสำหรับวันนี้น้ำและทีมงานทุกคนต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
Coming soon.